จังหวัดเพชรบูรณ์ครับจัดกิจกรรมรับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสงขลาครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับจัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจคนเพชรบูรณ์เพื่อเป็นกำลังใจครับและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดสงขลาณห้องรับรองชั้นสี่อาคารสองศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมบริจาคครับ ด้านของนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เปิดเผยครับว่าขณะนี้จังหวัดสงขลากำลังเผชิญเหตุอุทกภัยรุนแรงจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่และทรัพย์สินของประชาชนในวงกว้างจังหวัดเพชรบูรณ์เองครับจึงได้มีการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งต่อพลังใจและให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องชาวสงขลาที่กำลังประสบความเดือดร้อนพร้อมขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกันสนับสนุนอย่างดียิ่งครับ
โดยภายในงานค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาคธุรกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนค่ะได้ร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยมียอดบริจาคในเช้านี้ค่ะทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งจะถูกส่งต่อไปยังผู้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะในจังหวัดสงขลานะคะ สำหรับประชาชนและผู้ที่สนใจบริจาคสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งนี้ได้โดยบริจาคเพิ่มเติมได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่ หกหกสี่ สองหกเก้าเจ็ด หนึ่งหกสอง ค่ะชื่อบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสงขลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะซึ่งเป็นบัญชีของจังหวัดสงขลาที่เปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยตรงเพื่อส่งต่อความห่วงใยไปยังพี่น้องชาวสงขลาที่กำลังรอการช่วยเหลือในขณะนี้ค่ะ
ครับผมก็นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการช่วยเหลือนะฮะในของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่เขารวมน้ำใจคนเพชรบูรณ์เนี่ยส่งต่อไปให้กับชาวสงขลาที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยกันอยู่ในขณะนี้กันด้วยนะครับ